ก็ผมบอกแล้วไงว่าเรากำลังดำเนินการอยู่เราก็รู้แล้วว่า โพ ก็ พรรคพลังประชารัฐก็ตกต่ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็เริ่มดำเนินการ ก็แก้ไขไป
แก้แก้ไขได้ทันใช่ไหมคะท่าน จะแก้ไขได้ทันการเลือกตั้งครั้งที่
เอาคุณว่าทันไหมล่ะ
ท่านประเมินทันไหม
คุณว่าทันไหม ก็ต้องดูกันในพรรคกันนะครับในพรรคก็ต้องสามัคคีกันนะครับ ร่วมมือกัน
จะต้อง rebrand พรรคด้วยไหมครับ
อะไรนะ
จะต้อง rebrand พรรคด้วยไหมครับทำการปรับภาพลักษณ์อะไรใหม่
ไม่ต้องหรอกแบรนด์เก่านี่แหละครับ ก็ตอนผมเข้ามาก็เข้ามาแค่สองเดือน ก็ยังได้ตั้งร้อยกว่า อันนี้ก็ทำงานมาแล้วสี่ปี นะ มันก็ต้องต้องดีขึ้นนะ เพราะว่าทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งพรรคการเมืองก็พยายามทำงานเท่ากันนั้น ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นผมไปที่ไหนก็ประชาชนก็ต้อนรับผมอย่างดีนะ ทุกพื้นที่นะครับ
เขายังรัก
ลุงป้อมคะอย่างกทมอย่างเงี้ยเราเพิ่มเก้าอี้เป็นสามสิบสามที่นั่งแล้วหนักใจไหมคะเพราะว่าช่วง
ไม่หนักใจครับที่ไหนก็เหมือนกันนะครับไม่หนักใจนะ
หนักใจไหมคะคุณอิงคะแนนนำพลเอกประวิตรท่านพลเอกประยุทธ์อะค่ะ
อ๋อไม่ ก็เป็นเรื่องของโพลนะครับก็รู้ว่าไปนะครับไม่เป็นไรเราก็ ก็แล้วแต่ประชาชนนะทั้งหมดก็แล้วแต่ประชาชนนะครับ
อย่างคะแนนนิยมของท่านนายกเองก็ค่อนข้างที่จะ ลดลงครับ ตรงนี้เองจะจำเป็นจะต้องเพิ่มแคนดิเดตของพรรคไหมครับ
อันนี้เป็นการข้างหน้านะอย่าอย่าเพิ่งถามถามไปบ่อยผมก็ตอบเองคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของพรรคผมจะตอบยังไงอ่ะ คุณให้ผมตอบยังไง
ต้องรอเดือนสิงหาก่อน
ก็ไม่รู้ก็เลยก็แล้วแต่
แต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคะแนนนำมานี่เรากังวลไหมคะ
เอาคุณก็ถามแล้วถามอีกผมก็บอกแล้วว่าโอ้ เป็นเรื่องของโพล
พลังประชารัฐมีทำโพลของเราเอง
ต้องคิดกลยุทธ์ใหม่ไหมครับเพราะประชาธิปัตย์ท่านก็ยอมรับว่าตกต่ำ
โพลออกมาแบบ